ไม่ได้บอกว่าโกง แต่บอกว่ามันแปลก เพราะว่ามันมีจุดน่าสังเกตหลายจุดด้วยกัน คือจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะ สอใส่เกือกมากนักนะครับ อยากเป็นคนแค่มอนิเตอร์อยู่เฉยๆ แล้วก็ยอมรับว่าผลการเลือกตั้งปี 69 ที่ออกมาเนี่ย ก็ภูมิใจไทยทำได้ดีมากๆ รวมถึงกล้าธรรมด้วย ก็ขอแสดงความยินดี ซึ่งถ้านับคะแนนใหม่หมดทั้งประเทศ ผมคิดว่าภูมิใจไทยก็น่าจะยังชนะและได้เป็นรัฐบาลอยู่ดี อาจจะรวมกับ กล้าธรรมรวมกับเพื่อไทยก็ว่ากันไปแล้วแต่สมการตัวเลข เพียงแต่ว่าตัวเลขที่ออกมารอบนี้มันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก ๆ คือตัดเรื่องดราม่าความขมุกขมัว ความมั่วซั่ว ความคลุมเครือ ความไม่ค่อยโอเคของการทำงานของกกตหลาย ๆ อย่างออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้า list ออกมาเนี่ยมันพูดเป็นชั่วโมงก็คงไม่จบ แต่ว่าผมให้ดูตัวเลขที่เป็น results 2 เรื่องด้วยกันที่ผมรู้สึกว่า หลายคนก็คิดเหมือนผม แล้วมันก็แปลกมาก ๆ เรื่องแรกก็คือ the great dip ครับ ก็คือความต่างกันของตัวเลขสสบัญชีรายชื่อหรือ Party List กับตัวเลขสสแบบแบ่งเขตให้ดู 2 ภาพนี้สลับกัน ดูภาพของสส Party List ก่อนนะครับ จะเห็นว่าหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคเหนือหรือแม้แต่ภาคใต้ ตัวเลขสีมันจะต่างกันกับสสแบบแบ่งเขตชัดเจนลองกระพริบดู เห็นไหมว่าถ้าโฟกัสที่กลางตะวันออกตะวันตกเหนือเนี่ยมันจะมีถึงประมาณ 14 จังหวัดด้วยกันที่ ปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นสีส้มทั้งจังหวัดเลย แต่พอเป็นแบบแบ่งเขตแล้วเนี่ย เขาไม่มาแม้แต่เขตเดียวคนเดียวครับนั่นหมายความว่าสสเขาน่าจะหายไปร่วมๆ20 กว่าคนนะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ2ใบในสีเดียวกันแต่เข้าใจได้ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่แต่มันเยอะขนาดนั้นเลยหรือ ลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอยุธยาสระบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนี่ส้มเข้ามาปาร์ตี้ลิสต์ทั้งจังหวัดนะแต่เขตก็ไม่มีคนเดียวเลยกำแพงเพชรกาญจนบุรีเห็นไหมพอไปทางตะวันตกหน่อยหรือว่าเหนือแม่ฮ่องสอนตาก เห็นชัดเจนว่า เฮ้ย มันไม่มีสสเขตสีส้มเลยสักคนเดียวเหรออะ ถ้าเดี๋ยวหาว่าผมเข้าข้างสีส้มผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมพูดตามทฤษฎีทีนี้ลองไปดูใต้ ใต้นี่ก็เช่นกันครับเห็นไหมครับมันฟ้าแทบทั้งด้ามขวานเลยเพราะฉะนั้นพอมันกระพริบกลับมาเป็นสสแบบแบ่งเขต ฟ้า หลอมแหลมหยุ่มหยิมมากอ่ะคือมีประมาณ 9-10 จังหวัดที่ประชาธิปัตย์เขาเรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์มายกจังหวัดเหมือนสงขลาแบบเนี้ยแต่พอเป็นแบบแบ่งเขต มันกลับเหลือสสเขตของประชาธิปัตย์อยู่นิดเดียวบางจังหวัดไม่มีเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ตั้งคำถามก็คือว่า คนไทย เป็นวันทองสองใจขนาดนี้เลยหรือ คือเข้าใจได้ผมก็เคยเป็นคือเราชอบอุดมการณ์พรรคนี้เราอยากเลือกปาร์ตี้ลิสต์พรรคนี้ให้คะแนนเขาแต่คนที่ลงเขตนั้นเราไม่รู้จักเรารู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาหรือแบบเราไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะไปเลือกอีก พรรคหนึ่งแทนมันเป็นไปได้แต่คำถามก็คือ มันทั้งประเทศเลยหรือมัน dip กันขนาดนั้นเลยหรือผมเรียกว่า the great dip ว่าแบบโอ้โหคนไทยเป็นไบโพล่าหรือว่าคนไทยเป็นวันทองสองใจกันเยอะขนาดนั้นเลยหรือเพราะว่าตัวเลขของ Party List กับตัวเลขของแบบเขต ของ สองพรรคอย่างประชาธิปัตย์กับประชาชนเนี่ย2ป.ซึ่งคงจะไปรวมกันเป็นฝ่ายค้านแน่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะนับใหม่หรือไม่นับใหม่ก็ตาม มัน ห่างขนาดนั้นเลยหรือนี่ข้อสังเกตที่1เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคิดมาข้อสังเกตที่2ยิ่งตลกเข้าไปใหญ่ นั่นก็คือเรื่องของบัตรเสียครับ คือถ้าพาย้อนกลับไปดูตามสถิติเนี่ยจะรู้ว่าประเทศไทยเราเลือกตั้งมากี่ครั้งบัตรเสียทะลุ2ล้านใบทุกครั้งไม่เคยพัฒนาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมให้ดูเป็นสัดส่วนแล้วกันเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะง่ายกว่าย้อนกลับไปสัก4ครั้งถึงการเลือกตั้งปี54ตอนที่ นารีหิมะขาวคุณยิ่งลักษณ์มาตอนนั้น เพื่อไทยชนะแลนด์สไลด์เลยนะ233ที่นั่งครั้งนั้นก็มีคนออกมาใช้สิทธิ์นะครับประมาณ 75% ด้วยกันทั้ง คนเลือกตั้งประมาณสัก35ล้าน จะเห็นว่าบัตรเสียเนี่ยหลัก2ล้านกว่าใบครับก็คือคิดเป็นประมาณ 5.57% พอมาปี 62นะการเลือกตั้งที่ลุงตู่ลงสนามเนี่ยเป็นทางการครั้งแรก รอบนั้นเนี่ยบัตรจะเสียน้อยลงมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าเสียเยอะอยู่แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยเพราะอะไรเพราะรอบนั้นมันเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียว MMA แบ่งสรรปันส่วนผสมบัตรก็เสียประมาณ2ล้าน1แสนกว่าใบ จากผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 74% คือ38ล้านคนคิดสัดส่วนออกมานะครับก็ อยู่ที่ประมาณ 5.6% นี่คือบัตรเสีย 5.6% นะพอมา2ปีเศษที่แล้วปี 66 ที่เลือกได้พิธาสุดท้ายนายกเป็นเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เป็นคุณอนุทินเนี่ยรอบนั้นบัตรเสียเกือบ3ล้านใบครับ2,970,000โดยประมาณจาก คนมาใช้สิทธิ์ประมาณ39ล้านคือเยอะสุดเป็นประวัติการณ์ 75.6% บัตรเสียก็พุ่งขึ้นมาเป็น 7.6% ทีนี้ปีนี้ยังนับไม่เสร็จนะแต่จนถึงตอนนี้มีบัตรเสียไปแล้วประมาณ2,800,000ใบจากคนออกมาใช้สิทธิ์รอบนี้ค่อนข้างน้อยคือแค่ประมาณ34ล้าน5แสนหรือประมาณสัก 65% เศษๆถือว่าน้อยเป็นประวัติการณ์ในช่วงหลังๆเลยนะไม่น่าเชื่อว่าคนจะใช้สิทธิ์น้อยอาจจะด้วยวันมันไม่เหมาะสมด้วยประมาณนั้นนะครับก็ เท่ากับว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์รอบนี้บัตรเสียเยอะที่สุด ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาคือเสียถึง 8% ให้ดูกราฟเลย เห็นไหม 5% กว่า 5% กว่า 7% กว่า มา 8% คำถามก็คือ คนไทย โง่ไม่สิเดี๋ยวดูไม่พูดเพราะคนไทยไม่ฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอคือไม่พัฒนาเลยเลือกตั้งกี่ครั้งก็บัตรเสียเยอะขนาดนี้ทุกครั้ง หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่า มันมีความพยายามที่จะนับให้เสียมากกว่าอันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้แล้วกันนะครับแล้วก็เราก็ฝากไว้ให้คิดเพราะว่าผมสงสัยแล้วกันผมคิดอย่างนี้คุณคิดยังไง ลองดูครับ ถ้า ต่างประเทศเนี่ยวิธีการนับก็บัตรเสียเขาจะน้อยมากนะเพราะว่ามีมาตรฐานที่ชัดเจนแล้ว แต่ของเราเนี่ยเอ๊ะบางพรรคหรือว่าบางตัวเลขขีดเกินขอบนิดนึงก็ผิด ขีดไม่สุดก็ผิด ถูกทิ้งเป็นบัตรเสียซะเยอะเกินจริงจนตอนนี้หลายคนบอกว่าบัตรเนี่ยถ้าเอามาดูจริงๆตามแบบกกต.แบบนี้เลยนะเอาให้เหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยผมเชื่อว่า เผลอๆบางทีบัตรเสียมันอาจจะได้กลับคืนมาเป็นบัตรดีและเป็นคะแนนจริงๆของหลายๆพรรคกระจายไปไม่ได้บอกว่าเป็นของพรรคไหนพรรคเดียวนะ อาจจะเป็นหลักล้านคะแนนแล้วบางทีตัวเลข อาจจะเปลี่ยนจากเดิมเยอะพอสมควรก็ได้ครับ